สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษครับ ดาวมฤตยูย้ายราศีนะครับ ในปี 2565 นะครับ ย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง และในคลิปนี้ครับก็มีผู้ใหญ่ใจดีครับ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรขาวละออนะครับ จากบริษัทขาวละออเภสัชจำกัดนะครับ ก็เป็นผู้ผลิตสมุนไพรไทยนะครับนำไปสู่มาตรฐานระดับโลกนะครับเนี่ยฮะรับรางวัลมากมายนะครับ ผลิตภัณฑ์ หลายอย่างมีให้เลือกสรรหานะครับ เข้าไปดูรายละเอียดได้ครับ ช่องทางการจำหน่ายนะครับ เว็บไซต์ขาวละออ .com นะครับ Facebook ขาวละออเภสัชนะ ภาษาอังกฤษเนี่ยขาวละออเนี่ยมีหมดเลยทั้ง Line Shopee นะ JD Central Lazada Mall แล้วก็ขาวละออช็อปนะครับ เข้าไปเลือกซื้อหาผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพนะครับ ผ่านทั้ง GMP อย. มีฮาลาลด้วยนะครับ สามารถเลือกใช้ได้นะครับ ก็สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ก็เสริมด้วยผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยๆนะขาวละออนะครับอ่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะดาวมฤตยูนะครับ ย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภจากภพพันธุเข้าสู่ภพปุตตะ ชาวลัคนาราศีมังกร นะ ก่อนอื่นดาวมฤตยูเนี่ยแหมท่านได้รับข้อมูลกันคงเยอะแล้วล่ะมากมายนะบางคนก็ดีใจหายบางคนก็ร้ายซะจนน่ากลัวนะ เรามาเอาวิเคราะห์กันแบบหลักการ นะเรามีวิเคราะห์กันแบบดาวมฤตยูเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับคลิปนี้จะพูดถึงดาวมฤตยู ค่อนข้างเยอะหน่อยนะจะไม่ใช่เป็นการ เรียกว่าทำนายดวงจะดีจะร้ายอะไรมากมายจะเอาแค่ว่าดาวมฤตยูมันเป็นยังไงต่อชะตาของท่านนะ ดาวมฤตยูเป็นดาวอากาศธาตุผมจะให้ความสำคัญนะในเรื่องของธาตุนะ เพราะมนุษย์เราประกอบไปด้วยดินน้ำลมไฟ นะครับแต่เราต้องมีอากาศหายใจ นะครับเราเขาเรียกว่าก่อนที่เราจะ เกิดมาเป็นทารกเราอยู่ในครรภ์มารดาเราก็ หายใจแล้วก็ รับ ทานอาหารเนี่ยผ่านทางมารดาถูกไหมแต่เราจะมีชีวิตเป็นของเราเองได้ นั่นหมายความว่าเราต้องสูดอากาศแรกเข้าไปในปอด นะเห็นไหมเด็กอ่ะเกิดมาเนี่ยนะเขาต้องตีให้ร้องนะคือไล่สิ่งไล่น้ำไล่อะไรที่มันอยู่ในร่างกายออกมาแล้วก็สูดอากาศเข้าไปพอสูดอากาศหายใจนั่นแหละครับ ถึงจะ เริ่มดำเนินชีวิตได้ด้วยตนเองถูกไหม มฤตยูสำคัญไหมเพราะเป็นอากาศธาตุเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิต นะครับฉะนั้นอย่าไป เรียกว่าอย่าไป กลัวมากมายว่าดาวมฤตยูเป็นดาวแห่งความตายหรืออะไรก็ตามนะอ่ะมันมีมุมนั้นอยู่เดี๋ยวเรามาค่อยว่ากัน ทีนี้ดาวมฤตยูครับก็คือดาวยูเรนัสนะครับยูเรนัสมาจากชื่อของเทพ อูรานอสนะครับเป็นภาษากรีกนะอูรานอสอูรานอสนี่เป็นเรียกว่าบรรพบุรุษของเทพอ่ะนะอูรานอสอูรานอสเนี่ยแปลว่าอะไรท้องฟ้านะภาษากรีกนะก็หมายถึงแบบมาท้องฟ้าเพราะว่าสมัยก่อนมนุษย์เนี่ย ไม่รู้จักอวกาศนะเห็นแต่น้ำกับฟ้า นะอูรานอสก็เป็นเทพแห่ง ท้องฟ้า นะต้นกำเนิด ฉะนั้น เมื่อ อูรานอสเป็นเทพเจ้าใช่ไหม ก็เอามาตั้งชื่อดาว ตั้งชื่อดาวฉะนั้นเขาเรียกว่า ท้องฟ้าในสายตาของมนุษย์โบราณน่ะมันกว้างใหญ่ไพศาล ถูกไหม อ่ะทีนี้อูรานอสเนี่ยเป็นเทพที่เขาเรียกว่าตามตำนานนะก็เขาเรียกว่ากลัวว่ามีบุตรเนี่ย บุตรก็จะมาแย่งชิงบัลลังก์ของความเป็นมหาเทพ อูรานอสก็เลยว่ามีภรรยากี่คนเนี่ยนะมีภรรยาคนไหนกำเนิดบุตรขึ้นมานะกำจัดทิ้งหมดกำจัดทิ้งหมดกำจัดลูกนะ น่ะจนสุดท้ายนะครับ ก็เหลือรอดกลับมา <laughs> มันก็ต้องมีคนรอดพอไอ้คนรอดนั่นแหละก็มาแย่ง นะมาจัดการอูรานอสนั่นเองนั่นก็คือโครนอสนะโครนอสก็เหมือนกันพอตัวเองมาเป็นมหาเทพปุ๊บ ก็ทำเหมือนกับอูรานอสมีลูกก็จัดการจัดการจัดการหมดจนกระทั่งก็เหลือลูก รอดมาอีกคนจนกระทั่งลูกก็มาจัดการนั่นก็คือซูสนั่นเองนะครับซูสก็ซีอุสนะเทพเจ้าที่เรียกว่าเป็นเทพเจ้าของกรีกนะ ก็นั่นแหละ ก็ความหมายของมฤตยูอย่างหนึ่งมันก็หมายถึงกงเกวียนกรรมเกวียน นะทำดีได้ดูทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะหรือว่าชั่ว7ทีดี7หนเนี่ยเห็นไหมมฤตยูย้ายทุก7ปีเนี่ยก็เป็นที่มาของคำนี้นะครับฉะนั้นมฤตยูเนี่ยเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงไงเปลี่ยนแปลงนะเรียกว่าชั่ว7ทีก็ดี7หน นะเปลี่ยนแปลงพูดง่ายว่าชีวิตเนี่ยเวลาเจอมฤตยูเนี่ยก็จะต้องรับพลังของมฤตยูตรงนั้นอ่ะ7ปีเต็มๆนะครับอยู่ที่ว่าจะโคจรเข้าพบดีพบร้าย อ่ะทีนี้ เรามาทำความเข้าใจในมุมของโหราศาสตร์ไทยว่าดาวมฤตยูเนี่ยนะ ในโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเขาไม่ได้ครองราศีไหนเป็นบ้านของตัวเองนะครับไม่อย่างราศีมังกรเนี่ยมีดาวเสาร์ครองเป็นเจ้าราศี นะครับราศีกุมก็มีราหูฉะนั้นเนี่ยภพตนุก็คือตัวตนของท่านก็คือดาวเสาร์ถูกไหมภพการเงินของท่านก็คือพระราหูเนี่ยอย่างเวลาจะทายไงว่าการเงินจะเป็นยังไงก็ต้องดูที่ดาวราหูดาวราหูไปอยู่ไหนปี65ดาวราหูอยู่ภพ ที่4ภพพันธุเนี่ยการเงินไปแสดงผล ในเรื่องของหลักทรัพย์ ท่านจะหาเงินหาทองได้มากแล้วก็สามารถไปสร้าง เป็นหลักทรัพย์เป็นครอบครัวได้ หรือท่านอาจจะต้องจ่ายเงินในเรื่องของเกี่ยวกับดูแลครอบครัวดูแลกิจการพันธุเนี่ยเป็นทั้งครอบครัวเป็นทั้งบ้านแล้วก็เป็นทั้งกิจการของท่านเห็นไหมเนี่ยดาวไหนไปอยู่ราศีไหนเขาจะดึงเรื่องราวของตัวเขาไปด้วยเนี่ยอย่างราหูเนี่ย เขาอยู่ในเรือนพันธุเราไม่ได้ไปทายว่าพันธุดีไม่ดีเราต้องทายเรื่องการเงินเพราะราหูเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับเนี่ยการเงินไปอยู่ในพันธุก็หมายถึงเอาเงินไปลงทุนในหลักทรัพย์หรือไปซื้อหรือไปดูแลครอบครัวนั่นเองเห็นไหม อันนี้ยกตัวอย่างนะเฉพาะดาวเดียวนะดาวราหู นะครับ อย่างดาวเสาร์ตัวท่านเองเนี่ยใช่ไหมตัวท่านเองสมมติดาวเสาร์อยู่ตรงนี้เป็นเกษตรมีความมั่นคงถ้าสมมติ ดาวเสาร์เนี่ยในปี 2566 เนี่ยจะย้ายไปอยู่ที่ราศีกุมหมายถึงว่าตัวท่านเองไปไหนไปเรือนการเงินก็คือไปหาเงิน นะนี่คือหลักการการทำนายของโหราศาสตร์ไทยนะครับ ทีนี้ดาวมฤตยูก็อย่างที่บอกเขาไม่ได้ครองราศีไหนเลยฉะนั้นเขาจะไม่ดึงเรื่องราว ใช่ไหม เขาจะไม่ดึงเรื่องราวไปสู่ตรงนั้นเนี่ยอย่างการเงินก็คือราหูเนี่ยดึงเรื่องการเงินไปอยู่ในเรื่องของหลักทรัพย์ ส่วนดาวมฤตยูเนี่ยเขาไม่ได้ดึงเรื่องอะไรเลยฉะนั้นเขามีหน้าที่ไปเปลี่ยนแปลง ไปกระตุ้น ภพเรือนที่เขาอาศัย ภพเรือนที่เขาอาศัย มฤตยูเข้าเรือนปุตตะ ปุตตะคืออะไรล่ะนะปุตตะก็คือเรื่องของบุตรบริวารครับ นะบุตรบริวาร 2โครงการ 3ความสนุกสนาน นะ 4ความสนุกสนานเนี่ยมันครอบคลุม ทั้งในเรื่องของความรัก ทั้งในเรื่องของ การเสี่ยงโชค ทั้งในเรื่องของสิ่งใหม่ๆในภาพรวมก็หมายถึงสิ่งใหม่ๆฉะนั้นดาวมฤตยูเนี่ย ชาวลัคนาราศีมังกรที่เบื่อมานานนะที่รู้สึกว่าชีวิตมันทำไมมันไม่ มันเหมือนจะดีถูกไหมมันเหมือนจะดีเพราะดาวอื่นก็แสดงผลดีแต่มันรู้สึกเหมือนชีวิตมันนิ่งๆมันเบื่อๆอยากๆไม่ได้ทำอะไร ที่มันมีศักยภาพเต็มที่มันไม่ได้ดั่งใจมาแล้วจ้านะมฤตยูเนี่ยเข้ามาเปลี่ยนแปลง นะเข้ามาเปลี่ยนแปลงภพปุตตะก็คือสิ่งใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่โครงการใหม่ นะเตรียมไว้เลยนะเตรียมมาบางท่านเนี่ยคิดไว้แล้วแหละแต่บางทีมันเหมือนกับว่าไม่มีโอกาสในการที่จะเปลี่ยนแปลงไม่มีโอกาสในการขยับขยายมาแล้วจ้า นะครับทีนี้มฤตยูเนี่ยจะแสดงผลดีหรือผลร้ายล่ะ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า ค่อนข้างดีนี่นะชื่นใจไหมชาวลัคนาราศีมังกรทำไมถึงดีล่ะเพราะเขาเข้าบ้านดาวศุกร์ครับ เขาเข้าบ้านดาวศุกร์ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ นะครับดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะนะ เห็นไหมเรื่องงาน ชาวลัคนาราศีมังกรจะเขาเรียกว่าจะ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานของการดำเนินชีวิต ไปสู่สิ่งใหม่ๆนะครับ งานใหม่มีโอกาสโครงการใหม่มีโอกาสนะมันจะไม่ได้เปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนเล็กมันจะเปลี่ยนใหญ่แต่ไม่ใช่เปลี่ยนแบบฉับพลันทันใด มันจะค่อยๆเปลี่ยนก็เหมือนกับ7 ปีที่ผ่านมามันเปลี่ยนไหม มันไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่มันเปลี่ยนจริงแต่มันค่อยๆเปลี่ยนแบบเราไม่รู้สึกตัวนะชาวลัคนามังกรจะสังเกตได้นะมฤตยูเนี่ยเข้ามาอยู่ในเรือนพันธุ มันจะเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรบ้านที่อยู่อาศัยและเรื่องหลักทรัพย์ ถูกไหมจากที่ บางคนไม่เคยมีขึ้นมา จากคนที่เคยมีอาจจะสูญเสียไปบ้างขายทอดตลาดไปบ้าง เป็นอย่างนั้นไหม นะมันมีการถ่ายเททรัพย์สิน นะรวมทั้งเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของมรดกเรื่องอะไรมันมีเข้ามานะครับมีทั้งได้มีทั้งเสีย นะเพราะว่าดาวมฤตยูที่ผ่านมาเข้าราศีเมษเนี่ย7 ปีนะ ชาวมังกรก็ช่างอดทนเหลือเกินนะ อดทนกับใครก็ไม่รู้นะ 7-8 ปีที่ผ่านมานะ <laughs> นะก็ อดทนมานะมีการเปลี่ยนแปลงย้ายที่อยู่นะบางคนก็เปลี่ยนชีวิตครอบครัวเปลี่ยนอะไรกันเยอะแยะไปมากมายสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ทีนี้ เป็นจุดเปลี่ยนละของดวงชะตานะครับการเริ่มต้นใหม่ ดาวมฤตยูเนี่ยเขาเข้ามาเนี่ยเขาจะไม่มีฤทธิ์มีเดชอะไรครับเขาจะมีฤทธิ์มีเดชได้เขาต้องฝากดาวศุกร์ ตรงนี้สำคัญต้องทำความเข้าใจนะครับหลายคนเวลาไปทายดาวเนี่ยโอ้ทายเป็นวรรคเป็นเวรเลยมฤตยูอย่างนั้นอย่างนี้ มันไม่มีผลครับดาวมฤตยูเนี่ยโคจรเข้าบ้านดาวศุกร์ฉะนั้นดาวศุกร์จะเป็นตัวแทนของดาวมฤตยูในการดำเนินชีวิตของท่าน เพราะอะไรเขาอยู่เนี่ยเขามาอยู่7 ปีนะ7 ปีถามหน่อยคูณวันเข้าไปอ่ะ365 วันเนี่ย 2,000 กว่าวันเนี่ย คุณคิดว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลง 2,000 กว่าวัน 2,000 กว่าเรื่องอย่างนี้เหรอมันไม่ใช่ครับอย่างที่บอกมฤตยูมันซึมลึก นะมันค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนแบบไม่รู้ตัวแต่ตัวที่แสดงผลแทนดาวมฤตยูเนี่ย คือดาวพระศุกร์ครับ เพราะอะไรเขาเข้าบ้านดาวศุกร์แล้วดาวมฤตยูก็อย่างที่บอกว่าไม่มีบ้านไม่มีเรือนเป็นของตัวเองไม่มีเรื่องราวเป็นของตัวเองเขาเข้ามาเปลี่ยนแปลงเฉยๆทำหน้าที่เอาง่ายๆมฤตยูเนี่ยเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่รู้จักมักจีเลยมาถึงตัดสินเลยตุ้มจัดการ ว่ากันไปตามถูกผิดเป็นลักษณะเนี้ยเข้าใจไหมฉะนั้นเราต้องดูที่ดาวศุกร์อะครับ เข้าใจไหมเหมือนกับเอาตรงๆนะมฤตยูก็เหมือนผู้พิพากษาที่เขาเปรียบเทียบเรื่องของความเป็นความตายหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ใช่นะมฤตยูเนี่ย บางตำราเขาบอกว่าเทพ ที่เป็นตัวแทนของมฤตยูเนี่ยก็คือพญายมนะพระยมยมราชเนี่ยที่ว่าตัดสินไงตัดสินความดีความเลวเนี่ยก็ใช่นะก็ถือว่าโดยหลักปรัชญา นะศาสนาเนี่ยก็ถือว่าถูกต้องพอมฤตยูเข้ามาเขาไม่สนครับ เขาไม่สนว่า ใครจะเป็นยังไงเขาตัดสินตามนี่ตามอะไรตามดาวเจ้าเรือนตามภพเรือน ตามภพเรือนเข้าภพปุตตะก็แปลว่าสิ่งเริ่มต้นใหม่ ความสนุกสนานนะคือภพปุตตะเป็นภพดีอย่างนี้ต้องบอกไว้ก่อนเข้าภพดี นะและที่สำคัญนะเข้าบ้านดาวศุกร์ ดาวศุกร์เป็นดาวศุภเคราะห์ ก็นิ่มนวลกว่าดาวอังคาร ที่ผ่านมา7 ปีเขาอยู่ที่ดาวอังคาร เขาอยู่บ้านอังคารเห็นไหมแล้วเนี่ยมีราหูมาเข้ามาอีกบาปประเคราะห์ทั้งคู่เลยก็ยิ่งแสดงผลที่ผ่านมาก็ออกนะทั้งโควิดทั้งอะไรต่างๆนานาถูกไหมตอนนี้เข้ามาสู่บ้านดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์เป็นดาวธาตุดิน นะเป็นดาวเป็นอะไรโทษทีเป็นราศีธาตุดินดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำนะ พอเข้ามาแล้วเขาก็ต้อง ตามดาวศุกร์ครับ ถ้าดาวศุกร์ดีมฤตยูก็ส่งเสริมดีเลย เห็นไหมทีนี้ดาวศุกร์คือดาวอะไรก็อย่างที่บอกเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ2ดาวเจ้าเรือนกัมมะนี่แหละสำคัญชีวิตของคนเนี่ยสำคัญที่สุดนะ มันมีสำคัญอยู่4เรื่อง1คือตัวเอง2คือหลักทรัพย์ เห็นไหม3คือคู่ครองและ4คือการงานอันนี้เขาเรียกว่าเป็นแกนหลักของชีวิตไงเห็นไหมแกนทวารนะโดยเฉพาะชาวลัคนาราศีมังกรเป็นราศีแกนทวารด้วยฉะนั้นมันก็ชัดเจนเห็นไหม ตนุคือตัวตนพันธุคือหลักทรัพย์ปัตตนิคือคู่ครองแล้วก็ กัมมะคือการงานงั้นดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะหนึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะหนึ่ง งานครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรที่ผ่านมามันจะนิ่งๆอื่นๆ อาจจะประสบผลสำเร็จ ได้บ้างนะแต่ก็ยังไม่ก้าวกระโดดถูกไหม นี่แหละมฤตยูจะมาส่งเสริมให้มันก้าวกระโดดณเวลานี้แล้วนะครับเข้ามาเสริมดาวศุกร์ไงดาวศุกร์ดี นะดาวศุกร์เป็นดาวดีเป็นดาวเจ้าเรือนที่ดีทั้งคู่ปุตตะและก็กัมมะ นะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยทิศทางโอเคจะขยายเพิ่มขึ้นก็ในเรื่องของดาวศุกร์ในพื้นดวงเดิม กับดาวมฤตยูในพื้นดวงเดิมเป็นยังไง นะครับแค่นั้นเองนะครับแค่นั้นเอง นะเนี่ยดาวศุกร์ถ้าเกิดว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดีอยู่ตรงนี้เป็นเกษตรอยู่ตรงนี้เป็นราชาโชคอยู่ตรงนี้เป็นเกษตรนะอยู่ตรงนี้เป็นมหาจักรอยู่ตรงนี้เป็นมหาอุดเนี่ยพวกเนี้ยถ้าเกิดว่าดาวศุกร์เดิมได้ตำแหน่งดีๆสูงๆเนี่ยนะ โอ้โห ก็จะยิ่งส่งเสริมได้ดีแบบชัดเจนเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มันมากขึ้นนะแต่ถ้าดาวศุกร์เดิมมันไม่ได้มีตำแหน่งพิเศษใดๆเรื่อยๆเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งมันก็แสดงผลเขาเรียกว่าพอประมาณนะครับแต่ทิศทางมันดีเพราะเรายึดหลักเจ้าเรือนเพราะว่าเขาเป็นเจ้าเรือนกัมมะนะเรือนดี เจ้าเรือนปุตตะก็เรือนดี นะครับฉะนั้นแน่นอนครับการงานเปลี่ยนแปลงนะและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีงานใหม่ๆนะปุตตะเอาความหมายง่ายๆครับมันผสมกันปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆการเริ่มต้นใหม่ นะครับบริวาร นะครับ กัมมะก็คือการงาน นะ และมฤตยูก็เข้ามาเปลี่ยนแปลง ให้เจอสิ่งใหม่ๆให้เจองานใหม่ๆงานที่ลักษณะใหม่ๆซึ่งทิศทาง ดูดีเลยทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรและที่สำคัญครับ เพราะปุตตะนอกจากแปลว่าสิ่งใหม่ๆแล้วแปลว่าการลงทุนด้วยนะทีนี้ ขอย้อนไปสักนิดนึงนะอย่างที่บอกนะต้องเข้าใจนะว่ามฤตยูเนี่ย มันต้องอาศัยดาวศุกร์นะในการทำงานเข้าใจไหมเขาเข้ามาแล้วเนี่ยเหมือนกับเป็นตัวเบื้องหลังอ่ะเป็นตัวลึกลับอ่ะฉะนั้นเขาจะไม่ได้แสดงผลด้วยตัวเองเขาจะแสดงผลผ่านดาวศุกร์งั้นดาวศุกร์ก็จะเดินไปดีเนี่ยช่วงกรกฎาคมปลายสิงหาปลายกรกฎาต่อสิงหาเห็นไหมดาวศุกร์เป็นราชาโชค งั้นการลงทุนการอะไรมันก็จะลักษณะดีเห็นไหมตรงนี้เข้ามานี่เป็นกัมมะก็สวยเข้าตรงนี้ถึงจะเป็นภพวินาศแต่ก็เป็นมหาจักรก็ถือว่าดี ยิ่งเข้ามาอยู่ตรงนี้ก็เป็นมหาอุดงั้นดาวศุกร์เขาจะเดินไปเนี่ยเพราะ7ปีมฤตยูไม่ไปไหนมีเดินหน้าถอยหลังบ้างนะครับมีข้ามราศีมาเมษแป๊บหนึ่งแล้วก็ข้ามกลับไปอีกทีนะแต่ก็โดยภาพรวมสิริรวมแล้วอยู่ยาว7ปี งั้น7ปีเขาไม่ไปไหน แต่เขาจะแสดงผลผ่านดาวศุกร์ดาวศุกร์ก็เดินเนี่ย1เดือนต่อ1ราศีเนี่ยเขาจะเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเนี่ยแหละเขาจะแสดงผลดีเองฉะนั้นก็ติดตามในเรื่องของรายละเอียดก็ในเรื่องของ ดวงชะตารายเดือน นะหรือว่าดาวศุกร์ย้ายเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปดาวศุกร์ย้ายให้ทุกเดือนเลยดีไหมเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นตัวแทนของมฤตยูนะมันมาเสริมดาวศุกร์งั้นดาวศุกร์ก็จะเดินเข้าภพไหนเรือนไหนเงี้ยก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสังเกตนะครับในเรื่องของดีร้ายนะครับฉะนั้นวางใจได้เลย1ดาวศุกร์เป็นดาวศุภเคราะห์2ดาวศุกร์เป็นดาวที่เรียกว่าภพดีเรือนดีนะครับ ทีนี้ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยผมจะมีเนื้อหาพิเศษเข้ามาเสริมในเรื่องของการ สร้างรายได้และลงทุน นะเพราะอะไรเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ย นะเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะเงินทองนะปุตตะแปลว่าการลงทุน แปลว่าการเริ่มต้นนะครับดาวมฤตยูเข้ามาอยู่ตรงนี้ก็ลักษณะของการเริ่มต้นลงทุน สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะ ท่านจะสัมผัสได้ เรียกว่ารอบนี้ในชีวิตเท่านั้นอ่ะเพราะว่ามฤตยูเข้าราศีพฤษภเนี่ยย้อนกลับไปก็คือ84ปีที่แล้วนะครับเพราะอะไร7ปีเขาย้าย1ราศีนะครับครบรอบ12ราศีก็คือ72เป็น84ฉะนั้นดาวมฤตยูโคจรเข้ามานะดาวมฤตยูโคจรเข้ามาในภพปุตตะนะย้อนกลับไปเดี๋ยวผมกำลังบวกลบอยู่เอา24 2482 2481นะ2481 2481ฉะนั้น ดาวมฤตยูโอ้โหสงครามโลกครั้งที่2นะช่วง2482อ่ะสงครามโลกครั้งที่2 2481ดาวมฤตยูย้ายแต่สงครามโลกเนี่ย ไม่เท่าไหร่นะเพราะ เนื้อแท้คิดดีๆนะสงครามเนื้อแท้ของสงครามคือการเมืองเข้าใจไหม เนื้อแท้ของการเมืองคือเศรษฐกิจ เนื้อแท้ของการเมืองเบื้องหลังเอาง่ายๆเบื้องหลังของสงครามคือการเมืองเบื้องหลังของการเมืองคือเศรษฐกิจ นะปากท้องต้องรู้นี่ฉะนั้น ดาวมฤตยูเข้าสู่ภพปุตตะเกี่ยวกับการลงทุนเมื่อลงทุนปั๊บ นะ ดาวมฤตยูเข้ามาดาวศุกร์เป็นเกษตรนะการลงทุนเริ่มต้นดีและที่สำคัญครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ84ปีที่แล้ว หลังจากจบสงครามโลกครั้งที่2เกิดมหาอำนาจใหม่ นั่นก็คือสหรัฐอเมริกาถูกไหม ทีเนี้ยดวงโลกเนี่ยลัคนาราศีเมษเมื่อดาวมฤตยูเข้าสู่ราศีพฤษภหมายถึงเข้าพบการเงินโลก นะของราศีมังกรเนี่ย เป็นเรื่องของการลงทุน แต่ของโลกเนี่ยคือเรื่องของการเงิน ฉะนั้นระบบการเงินโลกจะเปลี่ยนครับ ครั้งที่แล้วเปลี่ยนจากอะไรเปลี่ยนจากทองคำ มาเป็นเงินดอลลาร์ เพราะอะไรเพราะว่าอเมริกาขึ้นมาเป็นมหาอำนาจโลกแล้วก็ เรียกว่าเป็นตัวแทนซื้อขายแลกเปลี่ยนสมัยล่าอาณานิคมเนี่ยเรายังใช้ทองคำนะเวลาเขาไปยึดเวลาเขาล่าเมืองขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ เขา เน้นทองคำไว้ก่อนเพราะมันมีค่าที่ทั้งโลกยอมรับ ถูกไหม แต่พอหลังจากนั้นพออเมริกาขึ้นมาปั๊บกลายจากทองคำกลายเป็นกระดาษ เป็นเงินดอลลาร์ นะเป็นเงินดอลลาร์ใช้จ่าย นะครับเป็นตัวแทนแลกเปลี่ยนสกุลเงินต่างๆให้การยอมรับทุกค่าเงินของทุกประเทศก็ต้องไปอิงกับดอลลาร์สหรัฐ ตอนนี้มันครบรอบแล้วฉะนั้นหมายความว่ามันจะเปลี่ยนแล้วครับแต่ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนจากดอลลาร์ไปเป็นอย่างอื่นนะครับมันเปลี่ยนเลย นะเงินกระดาษจะมีค่าลดลง นะ และสัญญาณมันมาแล้วเรื่องของเงินเฟ้อ เงินเฟ้อคืออะไรอธิบายแบบง่ายๆนะครับอันนี้ไม่ใช่รายการเศรษฐกิจนะ <laughs> อธิบายแบบง่ายๆคือ เงิน100 บาทของท่านอ่ะวันนี้ข้าว1จานน้ำ1แก้ว ถูกไหม 2-3 ปีข้างหน้าไม่ต้องถึง7 ปีแล้วครับเผลอๆข้าวหายนะ <laughs> ไม่ใช่น้ำหายนะข้าวหายเหลือแต่น้ำครับ งั้นเงินมันค่าลดลงท่านทำงานได้เงินเท่าเดิม แต่เงินเนี่ยมันลดลง ถูกไหม อย่างเงี้ยคืออัตราเงินเฟ้อ นะเมื่ออัตราเงินเฟ้อเสร็จปั๊บเป็นไง เขาก็ต้องขึ้น ดอกเบี้ยพอขึ้นดอกเบี้ยเสร็จเนี่ย ทั้งเงินกู้ทั้งเงินฝาก เนี่ยก็เดือดร้อนกันไปหมด ฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรภพปุตตะคือภพการลงทุนท่านลองไปพิจารณาดูดีๆว่าท่านจะเงินที่ท่านมีอยู่เนี่ยเอาไปลงทุนกับอะไรดี ให้มันงอกเงยให้มันมีค่าอย่างน้อยเอาชนะเงินเฟ้อได้ ถูกไหม ถ้าท่านหาเงินเท่าเดิมแต่เงินมันลดลง จำนวนไม่ได้ลดลงนะค่าของเงินมันลดลงอย่างที่บอกอะเงิน100 บาทวันนี้ท่านกินข้าวได้ สมัยก่อนเป็นไงถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 7-8 ปี 10 ปีที่แล้ว100 บาทนี่ได้ข้าว2จานนะคุณ เข้าใจไหม ได้ข้าว2จานนะ คือได้ข้าว1จานแล้วก็อาจจะมีแบบก๋วยเตี๋ยวเกาเหลามาเสริมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเงิน100 บาทผมจำได้เลยสมัยก่อนกินได้อย่างนี้สมัยนี้ก็ได้จานเดียวครับ นะต้องขอน้ำแกงน้ำซุปเขา <laughs> มาซดแก้ข้องคอใช่ไหม และอนาคตอะชัดเจน100 บาทเนี่ยไม่ได้ข้าวแล้วแหละ นะจะกินข้าวทีต้อง200แล้วใช่ไหม แต่ขณะที่โหกว่าเงินเดือนเราจะขึ้นกว่าเงินเดือนเราจะขึ้นกว่าเราจะหารายได้มันลำบาก ฉะนั้น การลงทุนเป็นเรื่องสำคัญลงทุนในอะไรอ่ะ ราศีพฤษภเนี่ยธาตุดินนะดาวศุกร์ก็ธาตุน้ำ เกี่ยวกับที่ดินได้ไหมอสังหาได้ไหมการเกษตรได้ไหม อาหารผมมองว่าในอนาคต บทบาท ประเทศที่ผลิตอาหาร จะมีความสำคัญ ฉะนั้นเราลงทุนเราไม่ลงทุนไม่ได้หมายความว่าต้องไปซื้อที่ปลูกผักปลูกหญ้านะ ลงทุนในเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร นะ หรือเปิดขายอาหารเอาง่ายๆเลยคิดง่ายๆเปิดขายอาหารทำอาหารเนี่ยขายซึ่งสมัยนี้ก็ไม่ ช่องทางการจำหน่ายมันไม่มีทำเลแล้วใช่ไหมมี Delivery มีอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเหมาะนะและชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะเรื่อง อาหารเนี่ยถูกกระดวงชะตานะครับ เนี่ยดาวศุกร์ดาวพฤหัสเนี่ยโยกกันเนี่ยนะถือว่าสวย นะครับเกี่ยวกับเรื่องของอาหารธาตุดินกับธาตุน้ำเนี่ยเกี่ยวกับผลผลิตทางการเกษตร นะหรือลงทุนใน หุ้นหรือหลักทรัพย์ที่เกี่ยวกับอาหาร ได้ ดาวศุกร์คืออะไรของมีค่า ทำเป็นเล่นไปแบรนด์เนมเนี่ย นะ คือแทนที่จะเก็บเงินสดไว้คุณเก็บ นาฬิกาสักเรือนหนึ่ง อาจราคามันอาจจะขึ้นขึ้นขึ้นถูกไหม แล้วก็ไปเขาเรียกว่าไปส่งต่อในยามที่ราคามันแหมมันสวยเหลือเกินนะเราลงทุนประมาณนี้ ราคามันเพิ่มขึ้นไป 100% อย่างเงี้ยมันก็ถือว่าคุ้มค่า ดีกว่าเก็บเงินสดไว้แล้วลดค่าลงลดค่าลงลดค่าลงหรืออย่างน้อยก็ต้องเอาไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สลากจากธนาคารต่างๆออมสินธกส.อะไรเงี้ยก็ยังดียังดีกว่าแบบถือเงินสดไว้เฉยๆซึ่งมันจะลดค่าลงถูกไหม ก็ลองคิดดูในเรื่องของการสะสมและการลงทุนด้วยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ นะตรงนี้มันเป็นทั้งโลกไม่ใช่แค่ลัคนาราศีมังกรเพราะว่า เนี่ยมันค่าเงินโลกมันเปลี่ยนนะครับค่าเงินโลกมันเปลี่ยนงั้นไม่ใช่แค่เงินบาทหรอกครับทุกสกุลเงิน เวเนซุเอลาล้มไปแล้วเงินกลายเป็นกระดาษกระดาษจริงๆเลยนะ ใครที่ติดตามข่าวจะเห็นว่าเวเนซุเอลาล้มเลยทั้งที่เป็นประเทศที่ผลิตน้ำมันได้ แต่ค่าเงินไม่มีค่าครับ ตอนนี้ต้องใช้เงิน ของประเทศอื่นมาแทนประเทศตัวเอง โอ้โหสุดยอดมากนะครับแล้ว ประเทศเพื่อนบ้านเราก็เริ่มออกอาการ หนักแล้วนะชัดแล้วนะเดี๋ยวมันก็จะลามมาถึงครับ นะฉะนั้นเป็นห่วงตรงนี้นะอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนท่านต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะไม่ต้องเชื่อก็ได้แค่เอาข้อมูลไปพิจารณาดูนะครับในเรื่องของว่าการเก็บเงินสดอย่างเดียวมันไม่ปลอดภัย นะครับลงทุนกับอะไรก็ได้ทำเองก็ได้ถ้าแบบไม่ไว้ใจเรื่องการลงทุนการเสี่ยงอะนะทำเองเลยขายอะไรเองเลยหาอาหารหาทำงาน เสริมเข้าไป เพราะว่าเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรยังดูดีอยู่นะครับเพราะว่าราหูเนี่ย ได้อัมพุ อุดมเกณฑ์นะครับก็ยังถือว่าดูดีในเรื่องของการเงินนะครับและเดี๋ยวเนี่ยอีกไม่เกินเนี่ยปีหน้าเนี่ยดาวเสาร์จะย้ายเข้าสู่ราศีกุมเนี่ยนะท่านจะมีความขยันขันแข็งแบบบอกไม่ถูกเลยแหละเพราะว่าอะไรตัวเองไปหาเงินนะครับเอาละครับยังไงก็ฝากชาวลัคนาราศีมังกรไว้สำหรับกรณีของดาวมฤตยูย้ายเข้าเนี่ยดีแน่นอนนะครับดีมากกว่าเสียขอให้เป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีมังกรมุ่งมั่นตั้งใจนะครับปฏิบัติตัวปฏิบัติตน ให้ดีแล้วชีวิตดีแน่นอนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ